โอ้เกือบไปละ
That was close. I must leave this place.
ต้องออกไปจากที่นี่ โอเค แล้วกูแล้วกูทำอะไรได้อะฮะอะไรอะน่าจะใช้อะไรได้ ตามลำธารไปแล้วหาความช่วยเหลือได้ครับได้ กระโดดได้ครับผมแต่ฟันไม่ได้นะ โอเค ก็ฟันได้นี่หว่า ก็หลบหลีกเหมือนเดิม หุยผมชอบแบบนี้มากกว่า ตีแล้วก็แดดตีแล้วก็แดด
She needs help.
โอ้ อืม นี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าลุมดิ มึงลุมอ่ะ เออ พูดตรงๆเลยคือมึงลุมอ่ะ อือหือ ไม่รู้กูไม่เร็วพอหรือยังไงวะเฮ้ยชึบ ชึบ คือไม่รู้มันยังไม่สอนว่าทำอะไรได้ โอเค โอ้ ที่บึงสินะ เฮ้ย ใครข้างบนน่ะ ข้างบน ข้างบนคือเหี้ยอะไรอ่ะ น่ากลัวชิบหายเลย
You can come down.
ลงมาได้แล้วเว้ย เด็กเหรอ ซิรีตาสีเขียวเหรอวะ เพิ่งรู้ อ๋อ ซิริล่านะฮะ
Hello there.
สวัสดีสาวน้อย
Are you lost?
ดูหลงทางเห รอ
A little, I guess.
นิดหน่อย แล้วพี่สาวอ่ะ
Are you?
Yes.
ใช่ แต่ ก็
Though also just a little.
แค่นิดเดียวเหมือนกัน
Does that mean
ถ้างั้นแสดงว่า พี่สาวรู้ไหมว่าต้องไป
you know which way to go?
ซีรีกูบอกเลยมันไม่ใช่อะไร
Not quite.
ที่ปลอดภัยเด็กที่ไหนไม่อยู่ใน
Not yet.
ป่า วะ
I'm sure we'll find the way if we set off together.
โอเค แต่ว่าถ้าเราต้องหาทางออกนะเกิดอะไรขึ้นกับพี่สาวเหรอ
What happened to you?
This?
อ๋อ นี่เหรอ ไม่มี อะไรหรอกจ้ะ
It's nothing.
มันจะแดกมึงละ จริงๆนะซีรี มันจะแดกมึง มึงเข้ามาได้ไง
How did you wind up here?
My father brought me.
พ่อพาหนูมา บอกให้หนูตามรอยขนมและกิน
Told me to follow the trail of treats and eat my fill.
ให้หมด พ่อบอกว่าพ่อจะ รอ
He said he would wait.
คือขนมก็คือมึงอะไรซีรี
So I started down the trail.
หนูตามมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเห็น ผีเสื้อหนูเลยวิ่งตามมันไป
Then I saw a butterfly, and I ran to catch it,
จนกระทั่งหลงทางแบบนี้
and I lost my way.
อ่ะฮะ อ่ะ กลับเดินทางกลับบ้านได้ไหม
You and your father,
หนูกับพ่อออกมาจากบ้านเมื่อไหร่นะ
when did you leave home?
This morning.
เมื่อเช้าไง
And did the sun warm your face or your back?
แล้วจะรู้สึกว่าแสง อาทิตย์ ส่องลงข้างหลังไหมส่องโดนหลังหนูไง
Warmed my back.
So we must go east.
ถ้างั้นเจ้าต้องมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกมาเถอะ
Come,
เดี๋ยวข้าจะพาไปส่งที่บ้านเอง
I'll walk you home. And explain to your parents that they must not lose their children in the woods.
แล้วข้าจะไปอธิบาย กับพ่อ กับแม่ของเจ้าด้วยว่าห้ามทิ้งเด็กไว้ในป่า
We can't go home
แล้วกลับ ไม่ได้หรอก เพราะราชาหมาป่ากับ
because of the Wolf King and his pack.
ฝูงของมัน ราชาหมาป่าเหี้ยอะไรวะ มัน ไม่มีราชา
No kings among wolves.
อยู่ในฝูงหมาป่าหรอกนะแต่ฝูงนี้มีนะ
These have one.
And you've seen him?
เจ้าเห็นเหรอ
Yes,
อ๋อใช่
I mean, no.
ข้าหมายถึงไม่ ตอน นั้นข้าหลับอยู่หลัง
From behind a tree.
ต้นไม้ มันตัวใหญ่
He was huge, with giant eyes and great fangs, and he was
มาก มีตา ดวงโตๆเขี้ยวยาวๆ
terribly, disgustingly horrific.
มันเป็นสัตว์ร้ายที่น่าเกลียดน่ากลัวมาก เอออย่ากลัวไปเลย
See what I've got on my back?
เห็นไหมว่าข้าสะพายอะไรอยู่ข้างหลัง
Wolves fear it.
พวกหมาป่ากลัวดาบ
Kings do too.
ราชาของมันก็เช่นกัน
Come,
มาเถอะ
I'll help you up.
เดี๋ยวจะช่วยเอง แต่งตัวให้มันเรียบร้อยให้ได้ซีรีส์ชิบหาย เออได้เด็กนั่นมัน มันอยู่ในบนบนนั้นเฮ้ย มันแปลกๆอะ มึงไม่น่าเชื่อใจอะ โคตรจะไม่น่าเชื่อใจเลยเว้ย พูดคุยไม่ได้เหรอแย่จัง กูฟันอีเด็กนี่เลยได้ไหม หมาป่า วูฟ
Hide!
ใช่วูฟวูฟอืม เฮ้ยช่วย นี่ไงเฮ้ยลบก่อน เฮ้ยฟันไอ้เชี่ยต้องลบแม่งมาเป็นฝูงเลยค่อยๆทีละตัว โอ้ยฟันดิ ฮบชุบชุบชุบ ต้องฟันทีละตัววะจริงๆโอ้ยชุบมันจะเล่นหลังทุกทีอะมันชอบเล่นหลังเว้ยจริงๆไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกัน ซีรีตีช้าชิบหาย โอ้โห อืมบล็อกได้เนี่ยกูลืมไปได้ไงวะ นี่ไงฟันแม่ง โอเคเรียบร้อยครับ Ciri Story The King of the Wolf ฮะนี่นี่ละนี่ราชามึงเหรอ กากชิบหายออกมาได้แล้วไอ้หนู แหมความกล้าของเจ้าใช่ไหมเฮ้ยเป็นไร ไหมถ้าจะทำมากกว่านี้
Mine could do a lot more. Come.
มาเถอะ กูว่ากูว่าอีเด็กนี่แม่งโคตรจะไม่น่าไว้ใจ ไม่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 
Look!
มันแปลกๆดูสิ
There's something there.
มีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นน่ะ อุ๊ยมีคนตายใครเป็นคนทำอีหนูนี่เหรอเราตรงนี้นะ
Wait here. Don't come any closer.
อย่าเข้ามาใกล้ล่ะ
But...
แต่ว่า
No buts, stay here.
ไม่มี แต่เจ้าอยู่ตรงนั้น ข้าจะไปสำรวจดูอะไรสักหน่อย
I must see something.
เฮ้ยอีเด็กนั่นน่ะอีเด็กนั่นเป็นคนทำหรือเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะใช่แม่งน่ากลัว นี่ถ้ามีเด็กในป่าแบบนี้นะกู กูไม่รู้กูไม่ยุ่งอ่ะ ดูตาก่อนแล้วกัน
Hmm.
ตาแดง
Bloodshot,
แต่
but still moist.
ยังชื้นอยู่เขาเพิ่งตายได้ไม่ นาน
He died recently.
ถ้ามันมีเหี้ยอะไรที่จะโกจะจะตะโกนเข้ามาทางด้านซ้ายของจอนะจะไม่แปลกใจเลย ริมฝีปากฉีกขาดและบวม
Lips parted and bloated.
กัดลิ้นตัวเองขาดด้วย
Bit clear through his tongue.
หน้าตาเหมือนกอนเทอร์โอดินที่หมายเลย และรับความเจ็บปวดอย่างมากก่อนตายเหรอ
Immense pain before death.
หน้าอกอะหน้าอกหน้าอก หน้าอกของเขาถูกบด
Ah, his chest is crushed.
ซี่โครงคงแทงเข้า
Ribs probably pierced his lungs.
ทะลุปอด โอ้มีบางอย่าง จับเขาเหวี่ยงอัดต้นไม้
Something picked him up and threw him against the tree.
อีเด็กนั่นแน่ๆอีเด็กนั่นแน่ๆกูไม่เชื่อใจอีเด็กนั่นขาล่ะ
Hmm.
อืมมีบางอย่าง ฉีกขาของเขา
Tore his leg off.
ไม่สิแทะขาของเขาต่างหากแหว
No, gnawed it off. Ew, that's
นั่นมันน่ากลัวมากเลยนะ
awful. Stay there
เราอยู่ตรงนั้น
and look away.
ไม่ต้องเข้ามาแล้วมองไป อีเด็กนั่นมันจะแดกมึงอ่ะ
Hmm, what's this?
มันคันเนื้อคันตัวจะแดกมึง แล้ว
Marrow's missing.
อืมนี่อะไรเนี่ย
Interesting.
ท้องอ่ะท้องท้องท้อง บางทีเราโ อ้ดูสิโอ้
Let's see.
ตับหาย ไป
His liver's gone.
สตีก้าไอ สัตว์
Why are you digging through his belly?
ทำไมพี่สาวถึงเอามือล้วงเข้าไปในท้องเขาล่ะ
Would you mind making certain your laces are tied?
เจ้าช่วยดู หน่อยไหม เจ้าผูกเชือกรองเท้าแน่นหรือยัง สรุปผล
The Wolf King's no fantasy, it seems.
ราชาหมาป่าไม่ใช่นิยายสินะดูเหมือนว่าจะมีจริงๆเว้นแต่ว่าจะเป็น werewolf
Except he's a werewolf.
What happened to him?
เกิดอะไร ขึ้นกับเขาน่ะโอ้ยเชี่ยมันเข้ามาไกล
He
เขาตกจากที่สูงน่ะ
had a fall. Mm, I bet.
ข้าพนันได้ว่าต้องเป็นฝีมือของราชา
The Wolf King got him.
หมาป่าแน่ๆ เด็ก สมัยนี้ฉลาดขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
When did children get so smart? What we do when the Wolf King finds us?
เราจะ ทำยังไงถ้าเกิดราชาหมาป่าเจอเราขึ้นมา
Good question.
เป็นคำถามที่ดี
I've no silver,
ข้าไม่มีดาบเงินซะด้วย
but I can make a blade oil.
แต่ข้าทานน้ำมันได้นะ
Oil?
น้ำมันเหรอ
You mean like we make from rapeseed?
เหมือนที่ทำกับ เมล็ดพืชหรือเปล่า
No,
ไม่
a far more special oil.
มันพิเศษกว่า นั้น
Of dog tallow,
ทำจากไขมันของหมา
wolfsbane, fool's parsley,
สมุนไพรวูฟเซบัน
and wolf's liver.
และตับของหมาป่า ราชาหมาป่าต้องได้รับความเจ็บปวดแน่นอน
The Wolf King will feel terrible, terrible pain.
พูดไปเรื่อยซิรี
You're smart.
พี่สาวเก่งจัง
How do you know these things?
รู้เรื่อง พวกนี้ได้ไงเนี่ย ท่านพ่อของพี่
Did your father teach you?
เป็นคนสอนเหรอ
Not my father.
ไม่ใช่พ่อหรอก ลุงต่างหาก
My uncle.
ลุงวิซิเมีย
Uncle Vesemir.
อีเด็กนี่โคตรจะไม่น่าไว้ใจ กูจะรู้ได้ไงว่ามึงไม่ใช่คนทอมฮะ ถ้ามึงบอกว่ามึงกลายร่างได้ กูจะรู้ได้ไงว่ามึงจะไม่กลายร่างเป็นเด็ก ฮะ อีกูไม่ไว้ใจมึง กูจะฆ่ามึง กูเตรียมด่าไว้แป๊บนึง กูไม่ไว้ใจมึงสักนิดเลย เด็กเวร ใช่แม่งล่อกูเข้ากลางบึง อย่าลืมนะว่าสภาพที่คนมาพบคือซีรีแม่งกำลังจะตาย
Hide! Quickly!
อะไร เอา เอา เอาดิ เอาดิ โอ้ยเฮียจะตีไหมจะตีไหม เอาเฮียมึง มึงไม่ มึงไม่ตีตอนกูบล็อกวะ <laughs> ถ้ามันตีตอนบล็อกมันจะตีเข้าได้ไงชึบตีแค่สองสามทีก็ได้แล้วโอ้ย อืม ตีแล้วสินะ จริงๆจังหวะมันช้าครับผม เราแค่ต้อง คือพยายาม พยายามให้มันตีก่อนก็ได้นะ หรือถ้ามันไม่ตีเงี้ยเราก็ตีไปเลยก็ได้ โอเค เรียบร้อยครับ อุ้ยเชี่ยไม่เรียบร้อย กูเนี่ยจะเรียบร้อยแล้ว อืม อืม นี่ไงฟันแม่ง ไหนน้ำมันมึงอะ อีเด็กนี่แม่งน่ากลัวสัตว์ หมดไปหมดแล้ว ออกมา อีเด็กนี่แม่ง
Do parents often send their children out to follow the sweets?
โอ้ย นี่พวกแม่มันควรจะส่ง ลูกๆออกมาตามหาขนมหวานแน่ๆ
Sometimes they send their children.
บางครั้งพวกเขาก็ส่งลูกๆ ไปบางครั้งพวกเขาก็ไปด้วยตัวเอง
Sometimes they go themselves. Do they return?
เรื่องเขากลับมาไหม
No.
ไม่ อะทำไมเขาต้องทำอ่ะ
Why would they? They've plenty to eat where the path ends.
พวกเขามี ของกินเหลือล้นไป อีเด็กนี่มัน ชุดมันแปลกๆนะจริงไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านที่แต่งกันเท่าไหร่
Ow!
นำไปสิมึงต้องนำไม่ใช่เหรอ โอ้โหยังกับลานบอส นี่มันลานบอสใช่ไหม
This way,
ทางนี้ ผ่านถ้ำไป
through the cave. You lead.
เจ้านำไปเลยกูเนี่ยแหละนำจะได้เร็วๆเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 
It's a bit dark.
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
Afraid? Are you? No.
เดี๋ยวเขาบอกให้ผ่านถ้ำไปไม่ใช่เข้าถ้ำกูต้องเข้าถ้ำเหรอซีรีโคตรจะไม่ปลอดภัยเลยนะซีรีมึงโอ้โหมันมันล่อซื้อมึงแล้วเนี่ยโอ้โคตรล่อซื้อมึงเลยอ่ะอืมเชื่ออะไรวะเฮ้ยอะไร
The Wolf King, now do you believe me?
ราชาหมาป่า ทีนี้เชื่อข้า ยังเชื่อแล้วเชื่อแล้วตอนนี้ไปซ่อนซะบทมันแบบวิวมาเด้
I do.
และนั่นคือข้างหลังนั่นคือเหี้ยอะไร เดี๋ยวนะกูต้องปะทะกับบอสเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห แม่ง อุ้ยหลบก่อน ค่อยๆ เฮ้ยเหี้ย ฮึบหลบ โอ้ยมันจะโจมตีสองทีเหรอ เฮ้ยหลบก่อน เช็ค เช็คแบบ มันจะพุ่งเข้ามาแน่ๆไอ้พวกหมาป่าเฮ้ยเชี่ยหลบ อืม แม่งนี่ทำไมมันบล็อกไม่ค่อยติดเลยวะ เออ เออจริง โอ้ยเชี่ยมึงตีอะไรนักหนาเนี่ยถามจริง โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย ไม่ผมกำลังทดลองอยู่ไง อ่ะเอาใหม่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 เมื่อกี้ผมทดลองอะไรนิดหน่อย
Afraid? No.
คือผมอยากรู้ไงว่าแบบว่ามันบล็อกยังไง มันบล็อกแล้วมันเป็นยังไงแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก โอเคข้ามไปเลย โอเค มาดิหาเอ้ย อืมเน้นหลบก็ได้ แล้วก็หลบ แล้วก็หลบเพราะมันจะตีสองรอบ แล้วเราก็พุ่งเข้าไป โอ้ยเชี่ยไม่โดนว่ะ ฮึบ อืม หลบแป๊บ ฮึบ ฮึบชุบชุบหลบ หนึ่งสองหลบ เชี่ยแม่งหลบมันมาก จริงๆแกเราก็หลบนี้ก็ได้นะจริงๆฟันหลบหลบหลบ อืม เรียบร้อยครับผม นี่คือแบบถ้าสมมติว่าไม่สงสัยแม่งการป้องกันแม่งไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยดีกับ ไม่ค่อยดีกับเกมนี้เท่าไหร่ Please เอ่อ series story
Why, you really give him a drubbing.
โอ้ เจ้าอัดมันน่วมเลย
Never seen anything like it.
ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เลยนะ
Girl,
สาวน้อย ออกมาได้แล้วล่ะ
you can come out now.
มาสิ
Come on.
อีหนูนี่มันก็ยังไม่น่าไว้ใจอยู่ดีอะ ว่าไงมึง เราต้องไปที่หมู่บ้าน
You have bandages at home?
ท่านมีผ้าพันแผลไหม หรือยาทาโชคไม่ดี
Some spirit?
เมื่อกี้ ข้าโดนกรงเล็บของมันฟาดเข้าบาดแผล
Laid a claw or two on me, unfortunately.
I've, I've naught, miss, but
ข้าไม่มีแต่ท่าน ขุนนางของข้า
my lord, he's a powerful man.
เขาเป็นคนมีอำนาจมาก เขาน่า จะช่วยเจ้าได้นะ
He's sure to help you. Might even reward you for cutting the werewolf down.
เขาอาจจะ ให้รางวัลกับเจ้าด้วยที่เจ้า สังหาร werewolf ลงได้
Very well.
เอาแบบนั้นละกัน
Lead us to your lord.
พวกเราจะไปหาขุนนางกัน แล้วไอเด็กนี่คือใครไอเด็กนี่คืออะไรไหนพ่อมัน อะไรวะ มีแต่เรื่องซับซ้อนซับซ้อน เอาสรุปมันคือเด็กจริงๆเหรอ อ๋อนี่คือเด็กจริงๆเหรอ ไม่ไม่ใช่มั้ง กินตับมัน น่าเป็นสติก้าเปล่าวะ โอ้โหแม่งสด โอ้โห ไอ้เชี่ยแม่งสวาปามกันชิบหายเลยสองคนนี้ เออ เยี่ยมจริง โอ้โหเหมือนลูกแหละ ใช่เหรอวะ
Just who do you think you brought here?
นี่แกพาใครมาให้ข้าวะเนี่ย
That's not me daughter.
มันไม่ใช่ลูกสาวข้า
And the little one?
แล้วเด็กตัวเล็กคนนั้นล่ะ
Neither, damn it!
ไม่ใช่ทั้งสองนั่นแหละ
I think I'd know my own child.
ข้าจำหน้าลูกข้าเดี๋ยวโว้ย เอ
Well, uh, might, might not be yours, the older one, but you've got to admit the likeness.
อพวกเขาอาจจะไม่ใช่ลูก ของท่าน แต่ พวกเขาก็น่ารักน่าดูดีใช่ไหม
That's downright striking.
อ่า มีโอกาสไหมที่ข้าจะได้รางวัลน่ะ
So, any chance for that reward?
นั่นสิ รางวัลพ่อเลย
You'll not see one fucking copper.
แกจะไม่ได้เงินสักแดงเดียว ใส่หัวออกไป
Get out before I set my hounds on you.
ก่อนที่ข้าจะ สั่งให้หมา กัดมึงซะ โอเคทีนี้ก็กลับเข้าไปคุยดีๆนะครับผม เชี่ยมันกระหน่ำแดกชิบหายเลยสัส ซีรีลูก ค่อยๆแดก
So, stew any good?
แล้วสตูเป็นไงบ้าง อร่อยมากขอบคุณ
Thank you.
ขอบคุณท่าน ข้าไม่ได้กินอะไรมานานแล้ว
But not eaten in.
Clear to see.
เออ
I'm pleased you like it.
พอดูออกอยู่ข้าดีใจเจ้าชอบ
Had them prepare a bath for you once you've eaten.
มัน ใครคนเตรียมน้ำไว้ให้พวก เจ้าอาบแล้วก็
And you could do with some sleep.
คิดว่าพวกเจ้าคงอยากนอนหลับ
Gretka in the nook behind the hearth.
เกรก คอ นอนตรงมุม ใกล้เตาผิง
You in the guest room opposite the kitchen.
ส่วนเจ้านอนในห้องรับแขกก็ได้ อ่าขอบคุณข้า
Thank you. Oh, shh.
ชุ
Eat now.
ตอนนี้กินซะ
We'll speak once you've rested.
ไว้เราค่อยคุยกันหลังจากเจ้าพักผ่อนแล้ว โอเคครับ ก็ประมาณนี้เหรอ ก็อย่างว่านะ มึงจะมึงจะจับซีรีทำเมียก็คงไม่ไหวอะ <laughs> โดนฟันตายห่า หลังจากนั้น
So I ordered my men to watch her and left her to rest.
ข้าก็สั่งให้ทหารของข้าเฝ้านางไว้
And?
แล้วไงต่อ เรื่องนั้นเป็น
Ah, a topic for another time.
เรื่องสำหรับเอาไว้เล่าเวลาอื่นแล้วกัน เอ่อ เกกล้านางอยู่ไหนตอนนี้ ข้าจะเอาสิ่งที่ท่านตามหามาให้ บอกข้ามาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
I want...
ข้าต้อง
I need to find her.
ข้าจำเป็นต้องตามหานาง เข้าใจ
Understand?
ข้าต้องการข้อมูล โดยละเอียดนะ
I need every last bit of information available.
I understand.
ข้า เข้าใจ แต่เจ้าต้องเข้าใจว่า
But you see, it so happens my wife and daughter are missing as well.
ภรรยาและ ลูกสาวของข้าก็หายตัวไปเช่นเดียวกัน มันนานเกินไปป่ะข้ามี
I propose an exchange.
ข้อแลกเปลี่ยน ตามหาครอบครัวข้าให้เจอ แล้วข้าจะเล่าเรื่องแม่สาวคนนั้น
Find my loved ones, and I shall tell you
ทั้งหมดที่ข้ารู้
about the girl you seek. All I know.
มึงรู้แค่นั้นแหละ แล้วถ้าข้าปฏิเสธล่ะ
What if I refuse,
ถ้าข้าปฏิเสธ
'cause I just don't want to?
เพราะ ข้าแค่ไม่อยากทำ
Would you tell me to sod off?
นี่เจ้า จะบอกว่าช่างหัว
Go ahead,
ครอบครัวแกสิงั้นเหรอ
but then I'll tell you the same. And what'll that make us?
ก็เอา สิข้าก็จะบอกเจ้าแบบนั้นเหมือนกันและนั่นก็ทำให้เราสองคนเป็นอะไรล่ะ
Two helpless, empty-handed sods.
ก็แค่ไอ้งั่ง คิดซะว่าเป็นการตามหา
Think of it as searching for your own daughter.
ลูกสาวของเจ้าเองแล้วกัน ดังนั้นรีบไปค้นหาซะ
Ought to go quickly then. Guard!
ยาม
This man's under my protection.
ผู้ชายคนนี้อยู่ในความดูแลของ เจ้า
No one's to bother him in any way.
ของข้าห้ามใครยุ่งกับเขาเด็ดขาด อ่ะโอเค รับรองให้เรานิดหน่อย
Don't stare, I've not grown horns.
หยุดจ้อง ได้แล้ว ทำอย่างกับข้า มีขางอกออก
Treat it as a token of my good faith.
มางั้นแหละ ถือว่าเป็นน้ำใจแล้วกัน
When do you see them last?
ท่านเห็นพวกเขาล่าสุดเมื่อไหร่
They vanished after the new moon,
พวกเขาหายไปหลังจาก พระจันทร์แรม
as if whisked away by shadows.
เหมือนกับ ว่าถูกลักพาตัวไปโดยเงามืดอย่างนั้นแหละ
What do you mean, vanished?
ทำไมความว่าไงพวกเขาหายไป ใช่แล้วตามนั้นเลย
Precisely that. I awoke one morn to find them gone.
หลังจาก ข้าตื่นขึ้น มาพวกเขาก็หายไปแล้ว ข้าต้องการ
I'll need to know a lot more than that.
ขอดูห้องพวกเขาได้ไหม
Can I see their rooms?
What for?
เพื่ออะไร วะ
I need clues.
ข้าต้องการเบาะแส อะไรสักอย่างที่เริ่มตามหา
Anything to latch onto.
I'll not let a stranger paw through their belongings.
ข้าจะไม่ยอมให้คนแปลกหน้าเข้ามาค้นห้องพวกเขาหรอกนะ
Want me to find them or not?
ตกลงที่ท่านอยากให้ข้าตามหาจริงไหม
I do.
อยากสิ
Then let me work.
งั้นก็ปล่อยให้ข้าทำงาน
Fine.
เออ ก็ได้
But I shall go with you.
แต่ข้าจะไปกับ เจ้า
The doors are locked.
ประตูมันล็อกอยู่อะนะ อ๋อ อ๋อ ประตูมันล็อกอยู่ มึงก็เลยต้องไปกับกูสินะ กูกะแล้วต้องตามหาลูกสาว ไอชิบหาย นูก็เป็น quest เสริม เฮ้ย
When she was a babe,
ตอนนางยัง เด็กลูกสาวข้ารักสัตว์มาก
my daughter loved Saw a deer trophy on a wall.
ครั้งหนึ่งนางเห็น กะโหลกวางบนผนัง เจ้ารู้ไหมนางถามข้าว่าอะไรยังไง
Haven't got a clue.
กูจะไปรู้เหรอ
Papa,
ท่านพ่อกวางตัวนั้นมันยืนอีก
deer's
ฝั่งของผนังเหรอ
on the other side of the wall.
ท่านเห็นไหม นี่ไง มันแขวนอยู่ตรงนี้ ฮ่าฮ่า ฮ่า
You see it there? <laughs>
หัวเราะเฮียอะไรไว้สัตว์
What a trophy!
นั่นกุญแจมึงเหรอ
Pity any
ข้ารู้สึกสงสารสารเลวคนไหนที่ทำร้ายนาง เพราะข้าจะแล่หนังของมันออกมา
Here it is.
ห้องนี้สินะ โอ้บ้าชิบ
Jammed again.
ประตูติดอีกแล้ว อ่ะ ก็ไม่ติดนี่หวะ นี่ห้องนอนของเรา
Tamara's Try not to
พยายามอย่าทำเละเทะล่ะ
For their return,
พอพวกเขากลับมา
everything to be as
ข้าต้องการให้ของทุกอย่างอยู่ที่เดิม โอเคครับ บารอน เดี๋ยวกูจะ อ่ะ กูติดอะไรเนี่ย กูติดอะไรเนี่ย อ่ะ โอเค กูต้องชกเข้ามาใช่ไหมสรุป เอ้ย สีเหลืองคือรูทได้นะฮะ สีเหลืองก็คือรูทได้ครับผม เก็บแม่ง ของเหมือนเดิมเหรอ เหมือนเดิมเหรอ กูหาของสีเหลืองก่อน สีแดงตรงนั้น สีเหลืองตรงนี้ เก็บมา เก็บมา เก็บแม่งให้หมดอะ เฮ้โอเค ไหนตรวจสอบเจกัน
Fresh flowers.
ดอกไม้สด
He expects them to return any minute.
บา ลอนคงคาดว่าพวกเขาจะกลับมาใน เร็ววันนี้สินะ
Takes hope.
โอ้โห เป็นพ่อที่แบบมีความหวังตลอดนะครับ ว่าเอออยากให้ลูกกลับมา
Fresh flowers.
ก็ดีก็ดี ก็ดี ก็ ดี
He expects them to return any minute. Takes hope.
เป็น เป็น เป็นพ่อที่ดีครับ เป็นพ่อที่ดี คาดหวังว่าให้กลับมา โอเค นี่มีของให้เก็บกูก็เก็บดิเหรอเฮียล่ะ ตรวจสอบหน้าต่างดิ
Walls a different color.
กำแพงมีสีแตกต่างออกไป
Something used to hang here.
มีบาง อย่างเคยถูกแขวน
Hmm.
รูปภาพเหรอ
That painting?
ขนาดใกล้เคียงทีเดียว
Right size.
สงสัยแบบแกเอาลงเพราะว่าแบบไม่อยากคิดถึงแหละ แต่ก็อยากให้เธอกลับมา
Wooden candlestick.
เชิงเทียน
Stem's broken.
ทำไมนี่ชิ้นส่วนมันหักนะเนี่ย มีอะไรอีกอะไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอใช้ Witcher Sense ในการสำรวจห้องผมก็สำรวจหมดแล้วนะ เฮ้ย นี่ไง ไอ้เหี้ยนี่ใครอะเมียมันแหละ โอ้
The Baron and his wife.
บารอนและภรรยา ก็ดูมี ความสุขดีนี่
Look happy enough.
แต่ก็ดึงออกใช่ไหม เพื่อจะเจออะไรบางอย่างใช่ไหม
What's this?
อะไรเนี่ย
Huh.
สงสัย จริงๆว่าใคร
I don't wonder who wanted to hide the hole.
ต้องการปกปิดรูนี้
And what's on the other side.
และอะไรอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ เราต้องไปหาอีกฝั่งใช่ไหมเออ เปิด อย่า jump scare กู กูก็พอใจแล้วจริงๆ โอ้ น่าสนใจ
Hmm, it gets interesting.
นี่ เป็นชิ้นส่วนของเชิงเทียนที่หักออกมา
Piece of wood looks like the stem of that candlestick. No coincidence there.
มันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทำไมมันถึงหักวะ
Hmm, fight might have happened here.
มีการ ต่อสู้แน่ๆเดี๋ยวหาเบาะแสก่อน
Ought to look for clues.
เบาะแสแห่งการต่อสู้อะที่มันต่อสู้ใช่ไหมอยู่ไหนวะ อืมเอ๊ะอะไรแดงๆตรงตรงนี้ อู้ มีเขี้ยว
Deep nicks.
รอยลึก
Hit with a heavy object.
โดนฟาดด้วยของหนักซะด้วย มันรอยเขี้ยว มันรอยกรงเล็บไม่ใช่เหรอแกเรา เออ นั่นดิ ตรงนี้มีอะไรด้วยเนี่ย เลือดเหรอ
Huh. Rest of the candlestick.
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
And wine stains.
เอ่อ
Somebody smashed a bottle from Toussaint. Yeah,
เอ่อ กลิ่นก็ยังไม่จางหาย
Erveluce.
สงสัยจริงๆ
Scent hasn't died.
ว่ามันจะพาข้าไปที่ไหน
Wonder where it'll lead me.
โอเค โอ้ มันมีกลิ่นเลือดตามออกไป เฮ้ย ออกไปข้างนอกว่ะ ถ้าบารอนทักมันจะจะดีมาก เฮ้ย อันนี้อะไรวะ อันนี้คือ อันนี้คืออะไรอ่ะ อู้ มีของให้ค้นแฮะ ค้นดิรอเฮียล่ะ
Incense.
ธูปกับ
And an old key.
กุญแจเก่าๆน่าสงสัยนะ
Wonder what it unlocks.
เอาไว้ปลดล็อกอะไร อันนี้อะไรเนี่ย
Anise.
จดหมายถึงทามาร่า
Sandalwood. And something else.
พวกเราเหมือนครอบครัว พวกเราคอยช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน
Saffron?
ฝ่าฟันอดีตไปด้วยกัน สำหรับเราทุกคน มีอดีตทั้งนั้น เจ้าต้องไปกังวลว่าใครจะขุดหาตัวตนของเจ้า พวกเรามีกฎ จะไม่ถามมากกว่าที่เจ้าอยากจะตอบ อดีตไม่ได้สำคัญสำหรับเรา มีแค่อนาคตเท่านั้น เราจะสู้เพื่ออะไรเหี้ยของมึงวะ ไร้สาระ ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย เหมือนว่า ไม่รู้สิ มันมีของให้ผมก็เก็บอะ เออ ถามว่าไว้ทำอะไรฮะ ขาย ผมรู้เลยอะ อะไรพวกนี้แบบซิลวง silver อะไรเงี้ย ขายแน่ๆ เอาไว้ขายแน่นอน ห้องนอนใครวะเนี่ย ห้องนอนใคร หมอนเยอะขนาดนี้ก็น่าจะเป็นเมียมันนั่นแหละ ไม่สิ มีห้องเมียมันอยู่ตรงนั้น โอเค แปลว่าข้างในนี้ไม่มีอะไร ผมแค่ไม่ชอบแบบอะไรที่มัน jump scare แต่ถ้าอะไรที่มันน่าเกลียดน่ากลัวผมก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ผมแค่ไม่ชอบ jump scare เว้ยจริงๆเพื่อนๆ โอเค ลงไปข้างล่างสินะ ไอแผ่นไม้ตรงนี้เหรอ ก็ดูเหมือนจะมีร่องรอย
Damn,
จริงๆอะเปลี่ยนหายไปแล้ว
trail breaks off.
แต่
Could find something else, though.
เจออย่างอื่นก็ได้ เครื่องรางเหรอ
Hmm, spruce wood.
กิ่งไม้ขนาดเล็กมี ธูป
Smells of juniper incense.
น่าสนใจ
Some sort of folk talisman.
น่าจะเป็นเครื่องรางไว้ป้องกันอะไรอย่างคำถามคือ
Protective. Question is, against what?
ป้องกันจากอะไรวะ
Won't find much else here.
คงหาเบาะแสอื่นไม่ได้ละ ต้องไปคุยกับบารอน อืม แต่มันมีรอยเลือดอยู่นะ แต่คุยกับบารอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยตามไป แหมทำเพลงสนุกใช่ไหมสับ
Done poking around?
ซองเสร็จแล้วเหรอวะ พบร่องรอยต่อสู้
Found signs of a fight in the room.
เจอร่องรอยการ ต่อสู้
Know anything about that?
รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่อง นี้ไหม
A fight?
การต่อสู้
What are you talking about?
เจ้าพูดเรื่อง อะไรอะ
Someone was attacked.
มีบางคนโดน ทำร้ายอาจจะเป็นภรรยาหรือลูกสาวของท่าน
Probably your wife or daughter.
เพราะคนคนนั้นพยายามจะ
Whoever it was tried to defend themselves with a candlestick.
ป้องกันตัวด้วยเชิงเทียน แต่พลาด ผู้บุกรุกก็ผ
Missed the attacker.
ลักไปโดน กำแพงแทน
Punctured the wall instead.
แล้วปอก็ต่อสู้กัน
They tussled too.
I...
ข้าข้าไม่รู้เกี่ยวกับอะไรเรื่องนี้
I don't know nothing about this.
คืนนั้น
That night,
ข้าเมา มากจำอะไรไม่
I was drunk, don't remember a thing.
ได้ ตื่นมาอีกทีพวกเขาก็หายไป แล้ว
They were gone by the time I awoke.
Doubt you were the only ones in the castle.
ข้าไม่ คิดว่าท่านจะเป็นคนเดียวที่อยู่ในปราสาท
Maybe one of your men heard something?
คนของท่านไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรหรือไง
Three times I asked those bastards if they'd seen anything, heard anything.
ข้าถามพวกมันไปสามครั้งแล้วว่ามีใครเห็นอะไร ไหมได้ยินอะไรไหมไม่มีใครได้ยินหรือเห็นอะไรเลยสัก
Nothing!
คน
Not a one of them!
Whole landing smells of wine.
มีกลิ่นไวน์อยู่เต็มพื้น
Tell me anything about that?
ท่านบอกอะไรข้าได้บ้าง
One of the lads must be.
ต้องเป็น หนึ่งในคนของข้า แน่
Lushes, one and all.
Give your men air loose?
ๆท่านในคน ของท่านดื่มเหรอ
Oh, damn it.
โอ้ยตายสิวะ ข้าจะทำมันหกเอง
I might have spilled it.
ก็ได้ ข้า บอกเจ้าแล้วว่าข้าเมาไม่รู้
I told you I was good and marinated that night.
เรื่องในคืนนั้น แล้วมันสำคัญตรงไหนปราสาทแห่งนี้มีกลิ่นไวน์ทั่วทุกมุมนั่นแหละ
Was it matter? Stench of wine in plenty of corner round the castle.
แต่มึงบอกว่าแดกวอดก้าไม่ใช่วะ
Recognize this amulet?
เคยเห็นเครื่องรางนี้ไหม
Hmm.
จำได้
Yes.
แอนนาเคยใส่ มันไว้เมื่อก่อน
Anna began wearing it a time ago.
Any idea where she got it?
รู้ไหมว่านางได้มันจากไหน
None.
ไม่รู้
Any witches or cunning women in the area?
มีพวกแม่มดอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า
A Peller?
มีคนทรงอยู่ แต่เท่านั้นอาศัยอยู่ใกล้ๆแบ็กบอร์ด
Old Coot lives near Blackbough. And there's a cunning woman in Midcopse, but I know little about her.
แล้วก็พวก แม่มดสายขาวที่เมกโลครอ ส
She's only recently arrived.
มิครอสอะไรอย่างเนี้ย
If Anna were to see someone, she'd choose the Peller, not the woman.
ถ้าแอนนาจะไปหาใครแล้วก็นางน่าจะไป หานางคนทรงมากกว่าแม่มด
Anna was wary of strangers, newcomers.
แอนนาไม่ค่อยไว้ใจคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่ อืม โอเค ไปเพื่อคุมทรง
Ought to have a chat with this Peller.
ข้าคงต้องไปคุยกับคนทรงสักหน่อย
Fair warning, he's a hard man to talk to.
ขอ เตือนไว้ก่อน คนคนนี้คุยด้วย ยากมีข่าวลือบอกว่าเขาฆ่าพ่อตัวเองตั้งแต่เขา
Rumour has it he killed his own father with an axe as a lad, then went batty.
ยังเด็ก ข่าว ลือบอกอีกบอกว่าเขามองเห็นทูต
Now they say he sees ghosts and ploughs his goats.
พูดผีบลา บลา
Not really interested in his hobbies, just want to ask about the amulet.
ข้าไม่สนใจเดียวของ เขาหรอกนะ แค่จะไป ถามเครื่องรางเฉยๆ โอเคครับผม แหม ตัด part กันดีกว่า เล่นมานานแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเราไปฟาร์มนอกรอบด้วย เพราะว่าเครื่องผมก็ร้อนไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะครับผม ตัวละครคนทรงถูกเพิ่มเข้ามาแล้ว โอเคครับผม เจอกันใหม่ part หน้าผมเครื่องร้อนแล้ว คงต้องไปพักกันแล้วครับ